พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณฟ้าอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ อายุยี่สิบห้าค่ะ
วันนี้มีอะไร
อืม
วันนี้อยากจะปรึกษาพี่ๆว่าถ้าสมมุติว่าหนูอ่ะอยากจะเลิกคบหรือว่าอยากจะเลิกสนิทกับคนที่เป็นเพื่อนสนิทของแฟนหนูอะค่ะ
คะ
มันจะเกิดผลเสียอะไรในอนาคตไหมอะค่ะ
เออเป็นเพื่อนสนิทแฟน
เลิกคบ เพื่อนสนิทแฟน
ซึ่งเขามาสนิทกับหนูด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ สนิทเป็นเพื่อนกับหนูด้วย แล้วก็สนิทกันด้วยค่ะ
โอเคเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ
เป็นผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายเป็นเพื่อนสนิทแฟน
มีเรื่องหมางใจอะไรกันคะถึงอยากจะเลิกคบ
ก็คือว่านิสัยของเขาจะเป็นนิสัยผู้หญิง อ่า เราไม่มีเวลาให้เขาเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าเรามีงานทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็เลยว่าน้อยใจ
อืม
เพราะว่าไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไป แล้วก็ อ่า หายไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้กลายเป็นว่าเพื่อนๆต้องคอยตามง้อ คอยตามแบบว่าเอาอกเอาใจเขา แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบนิสัย งี่เง่าแบบนี้เลยอะค่ะ แล้ว แล้วเรามัน toxic มาก เพราะว่าเขาอะชอบลงโซเชียลด้วย แล้วบางทีอะคือเราเห็นอะเราก็เราก็รู้สึกโมโห รู้สึกหงุดหงิดอย่างเงี้ยค่ะ
รำคาญ
มัน toxic เราก็เลยอยากที่จะแบบว่าตัด คือไม่อยากมองเห็นประมาณนี้ค่ะพี่
อืม
แล้วแฟนคุณฟ้าว่าไงคะแฟนคุณฟ้าที่สนิทกับเขา
แฟนเหมือนลอยตัวเหนือปัญหาก็คือว่าไม่ยุ่งค่ะ
อืม
คือคุณจะทะเลาะกัน คุณจะมีเรื่องอะไรกัน คือว่าคุณไปเคลียร์กันเองค่ะ แล้วก็เอ่อเราจะเลิกคบก็ได้ค่ะ เขาไม่ติดอะไรเลยทั้งนั้นเลย
แล้วเขายังคบอยู่ปะล่ะแฟนอะ
วันนี้ก็ยังออกไปด้วยกันอยู่ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนของคนนี้ด้วย
อ่ะแต่เขาไม่งี่เง่าใส่แฟนคุณฟ้าเหรอเขางี่เง่าเฉพาะคุณฟ้าเหรอ
อ่า
เงาหมดเลย
ไม่ค่ะ เขางี่เง่าทั้งแก๊งเลย แต่ว่าเพื่อนทุกคนคือน่ารักมากเพราะว่าเพื่อนทุกคนคือตามง้อสุดๆเลย
ใช่ ต้องแห่ไปง้อ
มันก็ก็เรื่องของเขา
ใช่
นี่เราคบกับเขามานานยัง
เออสับสนความสนิทนิดหน่อยสรุปสนิทกับใครกันแน่
คือว่าหนูคบกับแฟนตั้งแต่ม สี่ แล้วเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่มปลายแล้วค่ะพี่
อ๋อ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ตอนนี้ยี่สิบห้าแล้ว
จุดเปลี่ยนที่มันเกิดเรื่องอะค่ะ ก็
ค่ะ
อ่าว่าไง
คือว่า ก่อนหน้านี้เราก็สนิทกันถึงขั้นว่าแบบ คือเขาเป็นคน extrovert ชอบเข้าสังคมอะเนาะ
อ่า
แล้วเขาจะเขาจะขี้เหงา คือว่าแบบไม่มีแฟนก็จะต้องมีแต่เพื่อนแบบ เลิกงานมาก็เนี่ยไปนั่งอยู่ที่คอนโดด้วยกันนะคือติดกันมาก ตัวติดกันสุดๆเลย แล้ว
นี่
ค่ะ
ก็
ชายแท้ปะเนี่ย
เป็นชายแท้ค่ะพี่
หรอ
แต่หนูจะชอบแซวว่าแบบนี่เป็นเมียน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อื
เขามีแฟนไหม
ม
ตอนแรกอะไม่มีค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่งคบกับแฟนมาได้สักปีกว่าแหละ ก็เริ่มเริ่มดีขึ้น คือปลีกวิเวกไปอยู่กับแฟนบ้าง แต่ก่อนหน้านี้คือ
เออ
อืม
อยู่แต่กับเพื่อนอย่างเดียวเลย กับกับแฟนหนูอะอย่างเดียวเลย
เออ
อืมไม่มีใครไง
อืม
อืมแล้วยังไงต่อ
ใช่ทีนี้ก็คือว่า เอ่อ เขาเป็นแบบ supporter ที่ดีมาก ก็คือว่าเขาเป็นลูกคนรวยเนาะ แล้วก็แฟนหนูอ่ะ ก็ไม่ได้มีฐานะดีเขาก็คอย support เรื่องเงินแต่เราไม่เคยร้องขอเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณเขาแล้วก็เกรงใจเขามาตลอดแบบอย่างเช่นตอนเรียนจบมาใหม่ๆเนี้ยแฟนหนูเขาเป็นนักบอลใช่ไหมคะ
อ่า
เขาตามไปดูอะทุกจังหวัดเลยค่ะทุกทุกอาทิตย์ด้วยคือไม่มีอาทิตย์ไหนที่เขาขาดเลยสักอาทิตย์หนึ่ง
อุ้ยก็ใจใจนะ
โอ้มันสายรักเพื่อน
เออก็เข้าใจใจนะ
ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
เราและนายอ่ะ
แบบอาทิตย์ไหนอาทิตย์ไหนหนูไม่ไปเขาก็ไปค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
แล้วก็เอ่อทีนี้จุดเปลี่ยนคือว่าพอแฟนหนูเลิกเป็นนักบอลแล้วก็ได้มีงานประจำทำแล้วค่ะมันไม่มีเวลาเหมือนเมื่อก่อนแล้วแล้วก็
ครับ
เอ่อเขาก็ไม่ได้ไปเตะบอลด้วยกันแบบวันนั้นอ่ะวันที่เกิดเหตุก็คือว่าแฟนหนูไม่ได้ไปเตะบอลอย่างเงี้ยเขาก็น้อยใจแล้วก็เหมือนหายไปเลยไปโพสต์ ไอ จี story แบบเศร้าๆตัดพ้อ fail อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
ติดต่อไม่ได้โทรไปไม่รับไลน์ไปไม่ตอบหายไปแบบเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะปกติออกกันทุกอาทิตย์นะคะเดี๋ยวนี้ชวนออกไปก็คือว่าไม่ออกเลย
ครับ
พวกเราก็คือเหมือนแบบว่าตามง้อกันจนเอ่อสุดท้ายเขากลับมาเองค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้โกรธนะเขาแค่แกล้งเฉยๆแต่ว่าด้วยความที่หนูรู้จักเขามาตั้งแต่ม สี่แล้วหนูรู้นิสัยเขาหนูก็เลยว่าหนูไม่เชื่อ
อืม
จริงๆอ่ะลึกๆแล้วเขาก็น้อยใจแหละแต่ว่าปากแข็ง
อ่า
อันนี้ในความรู้สึกหนูหนูหนูก็ไม่ชอบรอบนั้นอ่ะหนูไม่ชอบแล้วรอบนึงหนูก็เลยตัดสินใจว่าปิดกั้น ไอ จี ก็คือว่าไม่อยากเห็นอ่ะ
อ่า
ปิดไปเลยแล้วก็อยากออกจากกลุ่มไลน์ด้วยแต่ว่ายังเกรงใจแฟนอยู่ก็เลยยังไม่ออก
ครับ
อดทนไว้ทีนี้พอมารอบสองอะค่ะพี่ก็คือว่าหนูอะไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆของหนู
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ชวนคนนี้ไปเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่โอเคแล้วเราไม่อยากชวน เราก็เอาแก๊งเพื่อนไปอะค่ะไปแค่สองคนเองอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแก๊งเดียวกันอะ
ไม่ใช่แก๊งเขาใช่ไหมไม่ใช่แก๊งเขาแต่เป็นแก๊งหนู
เป็นแก๊งหนูแต่ว่าหนูไปชวนแก๊งเขาอีกสองคนมาแจมด้วย
อ้าว
อื ม
เป็นเรื่องแหละทีเนี้ย
เออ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 ค่ะ
ก็เลยอ่าเขาโทรมาเช็คค่ะว่าเฮ้ยไปกับใครอะไรยังไงแล้วเขาก็ไล่ชื่อมาเลยว่าทำไมมึงไม่ชวนเพื่อนคนนั้นทำไมมึงไม่ชวนเพื่อนคนนี้แต่ว่า ชื่อคนเดียวที่ไม่พูดอะคือชื่อตัวเองเหมือนประมาณว่าหนูก็เลยมานั่งคุยกันว่าเนี่ยถ้ามันพูดอย่างเงี้ยแสดงว่ามันน่ะน้อยใจแล้วแหละเดี๋ยวเตรียมตัวเลยกลับไปกทมเราโดนอีก
อ่า อ่า
แน่นอน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จริงค่ะพี่คือวันนั้นเขาไปเจอกันตอนตอนดึกที่ร้านเหล้าเขาก็ไปตัดพ้อใส่แฟนหนูอีกว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะเมื่อก่อนนะไปกินข้าวร้านนี้ก็ไม่ชวนแล้วนะไปว่ายน้ำด้วยกันก็ไม่อะไรคือตัดพ้อมาแบบว่าเยอะมากแต่แฟนหนูเขาจะเป็นสายยิ้มอย่างเดียวค่ะคือว่าไม่ตอบมันก็เลยทำให้เรื่องมันดูแบบว่า
อ่า อ่า เบา
ไม่ง้อเขาอะที่หนูโกรธเขาเลยคือว่าเขาพิมพ์ลงมาในกลุ่มไลน์เขาหยอกๆนะคะว่าเนี่ยเพื่อนไปทะเลอะไม่ชวนผมผมก็ไม่ซีนะ
อืม
ผมไม่ได้น้อยใจอะไรเขาแซะมาประมาณนี้แล้วหนูก็ทนไม่ได้หนูก็เลยเหมือนแบบว่าเอ่อลงใน ไอ จี ไปประมาณว่าแบบขอบคุณที่แจ้งให้ทราบค่ะอะไรเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะนางก็ทักมาว่านี่หมายถึงกูหรือเปล่าแล้วก็หนูก็เลยพูดไปตรงๆค่ะว่าถ้ามึงน้อยใจอะไรมึงก็บอกกูตรงๆได้นะคือกูมีเหตุผลให้มึงมันก็บอกว่ากูอะแซวเล่นนะแล้วเมื่อคืนกูก็พูดไปแล้วว่า
อ๋อ อ่า อ่า
ไปบอกแฟนมึงด้วยว่ากูแซวเล่นอย่าคิดจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วหนูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็ตามนั้นแหละคือในใจเราเรารู้สึกว่าปากเขาไม่ตรงกับใจแล้วไม่รู้จะคุยไปเพื่ออะไรเราก็เลยตัดบทสนทนาว่าโอเคงั้นก็ตามนั้นแหละตอนนี้ก็เลยความสัมพันธ์มันก็เลยชะงักอยู่ที่ว่าเออเราก็เราไม่คุยกับเขาแล้วค่ะส่วนแฟนอ่ะก็บอกว่าไปเคลียร์กันเอาเองนะคือว่าเรื่องนี้จะไม่ยุ่ง
อืม อ่า อืม
แล้วอย่างวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเพื่อนคนนี้เขาก็ออกไปกินกันอยู่ตอนนี้หนูก็ไม่ได้ไปด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในความรู้สึกหนูคือตอนนี้เหลืออีกแค่หนึ่งช่องทางคือในกลุ่มไลน์ที่หนูอยากที่จะออกมากๆเลยแต่ว่าเนี่ยแหละก็เลยเอามาปรึกษาพี่ๆว่าจะยังไงดีถ้าหนูตัดสินใจทำลงไปเนี่ยมันจะส่งผลอะไรในอนาคตไหมเราก็ยังเกรงใจแฟนอยู่นิดนึง
แล้วหนูให้เหตุผลอะไรเนี่ยไม่ไปวันเกิดเขา
อ่า
ไม่ได้ให้เลยค่ะก็คือว่าหนูก็อาบน้ำเตรียมนอนนะคะ
อ่า
เขาแฟนแฟนหนูเขารู้ทุกอย่างค่ะรู้ตั้งแต่ต้นจนจบแต่ว่าแฟนหนูเขาบอกว่าแล้วแต่
แล้วแต่
เพราะฉะนั้นแฟนหนูเขาก็จะไม่ได้ถามว่า ทำไมไม่ไปทำไมไม่ไปเขาจะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปแล้วนะบ๊ายบายเขาก็ออกไปเลยคือเขารู้อยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยสมมติว่าหนูเฟดจากเขาใช่ไหมแต่มันยังมีต้องมีกิจกรรมอะไรอีกไหมที่จะต้องเที่ยวแบบกลุ่มเดียวกันน่ะ
ถ้าเกิดว่าจะทำให้ไม่มีก็ไม่มีได้ค่ะพี่ไม่ได้ขนาดนั้นเลยไม่ได้
ก็คือไม่เลือกไปก็ได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหนูก็มีกลุ่มสนิทสนิทของหนูเป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้อยู่อีกถูกปะ
อยู่แล้ว
มีอยู่แล้วค่ะจริงๆที่มาสนิทกันกับแก๊งเขาเนี่ยเพราะว่าเขาอ่ะพยายามที่จะจัดทริปไปเที่ยวทุกปีทุกปีแล้วจริงๆปีนี้เขาก็พยายามที่จะจัดอีกแต่ว่าคือเพื่อนทุกคนก็คือ bye bye แล้วเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าคุณกับแฟนของคุณนะคือเอาแต่ใจเกินไปแล้วเรารู้สึกว่า เออทุกคนมีงานมีการทำอ่ะจะมาเอาแต่ใจไม่ได้ปีนี้เหมือนก็เลยเหมือนว่าทริปล่มไปเพราะฉะนั้นคือถ้าการที่หนูจะ fade ออกมามันก็คงไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเพราะทุกคนนะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนทุกคนก็ยังน่ารักมากๆก็คืออย่างเช่นวันนี้เขานิ่งหายไปเลยแฟนหนูก็ตามง้อเลยค่ะวันนี้วันเกิดจะไปกินร้านไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตอบถามคำตอบคำเหมือนเขาก็รอให้ชวนอยู่นั่นแหละค่ะในความรู้สึกหนูนะ
แต่แต่ถ้าหนู leave กรุ๊ปนี้หนูจะยังติดต่อเพื่อนฝูงหมายว่ามันยังมีกรุ๊ปอื่นอีกไหมหมายถึงว่าในไลน์นะ
เออไม่มีละค่ะจะเป็นไลน์ส่วนตัวถ้าจะคุยกับเพื่อนพวกเนี้ยก็คือต้องไปคุยส่วนตัวเลย
จริงๆอันนี้เพราะรำคาญเขามากๆแค่นั้นใช่ไหมหมายถึงว่าถึงขนาดทนอยู่ในกรุ๊ปที่มีเขาไม่ได้เลยอะ
คือหนูเป็นคนที่แบบว่า introvert แล้วเวลาเห็นอะไรที่มันรำคาญใจอ่ะเราชอบไปปิดกั้นการมองเห็นคือว่าไม่เห็นน่ะมันสบายใจค่ะพี่
อ๋อไม่อยากรับรู้เลยถูกไหม
แล้วถ้าเกิด ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเราเห็นน่ะแล้วเรารู้สึกว่าเรา toxic แล้ววันนั้นโลกของเรามันจะรู้สึกว่าไม่โอเคเลย
อืม
มีแนวร่วมไหม เราอะ
มีเพื่อนคนหนึ่งที่ก็เข้าใจเราด้วยแล้วก็เข้าใจเพื่อนคนนี้ด้วยคือเพื่อนเขาชิลอะยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ แต่นี้ว่าการที่ฟ้าไม่ไปวันเกิดวันเนี้ยก็ชัดเจนนะ
หนูไม่ไปมาหลายครั้งแล้วนะคะหมายถึงว่าที่เขานัดเจอกันหนูก็ไม่
อ๋อ
อ้าวเหรอ
ไปมาหลายครั้งแล้ว
อ่า
อืม
หลังจากมีเรื่องนอกนั้นก่อนหน้านั้น
หลังจาก ใช่ใช่ใช่
ไปทุกแมตช์เลยไหม
ไปทุกแมตช์ค่ะก็ไม่พลาดสักแมตช์
อืม
อ่ะโอเคงั้น
คำถามวันนี้คือ
ค่ะ
ถ้าหนูตัดสินใจที่จะถอยความสัมพันธ์อะอยากกลับมาเป็นคนรู้จักคือไม่ได้อยากสนิทแล้วแต่ว่าเจอกันยิ้มทักทายกันอย่างเงี้ย แต่ไม่ถึงขั้นว่าแบบไม่ได้โกรธกันค่ะแค่อยากกลับมาเป็นคนรู้จักอย่างเงี้ยแต่ก็อยาก left group ด้วยอะคือมันจะมีผลเสียอะไรในอนาคตไหมเพราะว่าแฟนหนูอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือยังคบกับเขาอยู่แน่นอน
อืม
แต่ leave group นี่คือมันเป็นประกาศประกาศ
มา
ประกาศชัดเจนนะ ว่าไม่เอาว่า ignore เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ ทีนี้มันต้องถามน้ำหนักหนูว่าหนูอยากได้น้ำหนักฝั่งไหนมากกว่ากัน
คืออยากต่างคนต่างอยู่เลยค่ะคือคือคุณอยู่ในโลกของคุณเราอยู่ในโลกของเราไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลยแต่ถ้าบังเอิญไปเจอกันข้างนอกก็ยิ้มทักทายกันปกติเป็นประมาณนี้ค่ะพี่
อืม
อืม อ่ะโอเค
อ่ะ โอเคค่ะถามให้ก่อนค่ะ
พี่เผือกพี่เติ้ลพี่หอมค่ะ
ค่ะพี่เผือกค่ะ
ในกลุ่มไลน์มีกี่คนนะครับ
ในกลุ่มไลน์มีสิบคนค่ะ
โอ้น้อยไปอ่ะทีจริงถ้ามันเยอะอ่ะเราเปลี่ยนชื่อก่อน leave ได้
เผือก
<laughs>
แล้วแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นชื่อนี้คนสวยจะออกจากกลุ่ม
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเป็น title อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
คนสวยกำลังจะออกจากกลุ่มอย่างเงี้ย
อ่า เปลี่ยนชื่อแล้วออกแต่ว่าถ้าสิบคนมันไล่เจอ
เอออย่าอุบาทอย่างนั้นนะอุบาทก็ยีก
ว่าใครหายไป ไม่พวกกรุ๊ปรวมพวกเลี้ยงรุ่นพวกร้อยกว่าคนอ่ะ
อืม
เปลี่ยนชื่อเลยเด็กหญิงต้นหอมแล้ว
เปลี่ยนได้
leave เลย
เออ
เออมันก็จะไปขึ้นตรงนั้นว่าเด็กหญิงต้นหอมออกจากกลุ่มหาไม่เจอด้วยใคร
เออว่ะ
เออไอความหมางใจอ่ะมีแน่ถ้าเราไม่ได้ติดต่อเขาทางโซเชียลแล้วไอความหมางใจความแบบมองหน้ากันไม่ค่อยติดเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะไปอยู่ตอนที่เราเจอหน้ากันฟ้าก็ต้องไปคำนวณดูว่าในเดือนหนึ่งต้องเจอหน้าคนนี้ไหม ในปีหนึ่งเราเจอหน้าคนนี้กี่ครั้งนั่นแหละความมองหน้ากันไม่ติดมันจะเกิดขึ้นแค่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ
ถ้าฟ้ายืนยันว่าโหถึงขนาดชีวิตแบบมัน toxic มันอยู่แล้ววันนั้นมันไม่ดีเลยถ้าเห็นอะไรที่มันรำคาญใจแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ทำเพื่อตัวเองนะใช่ไหม
ค่ะ
อืมแต่แค่ก็ต้องคุยกับแฟนให้ดีว่าเออเขาโอเคนะกับการที่เราทำแบบนี้เพราะว่ามันก็เป็นการแบบเลิกคบกับเพื่อนสนิทเขาเขาเองเป็นคนกลางก็ต้องมีความหนักใจอยู่พอสมควรแหละ
ค่ะ
ใช่เอ่อเขาก็ต้องแบกความหนักใจนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน ในฐานะของแฟนซึ่งถ้าฟ้าบอกว่าเขา support ฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ย จะ leave group อะไรก็ได้เลยนะโอเคถ้าอย่างนั้นโอเคแต่ต้องจริงๆนะถ้าฟ้าคิดว่า มันคงไม่ได้เจอกันหน้ากันบ่อยขนาดนั้นหรอกเงี้ยเพราะก็แยกย้ายกันทำงานแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่างจังหวัดก็ไม่ได้จะไปอะไรด้วยกันแล้วก็ทำได้แต่พี่ก็จะแนะนำว่าถ้ากลุ่มนั้นมันไม่ได้แบบ
ค่ะ
tag all อยู่ทั้งวันหรือว่า เรา mute กลุ่มมันได้อะไรเงี้ยก็อาจจะโอเคกว่าไหมในระยะยาวที่จะไม่ต้องหักกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ค่ะ
เออ
หรือว่าหนูควรเปลี่ยน mindset ตัวเองแล้วอยู่ต่อ
จริงๆก็ดีนะพี่ว่า
มันทำได้เหรอ
เออดูไม่
ทำได้ปะล่ะ
ดูทนไม่ไหวนะ
เดี๋ยวก็ขึ้นเพราะเพราะว่าฝั่งนั้นมันจะมีเอฟเฟกต์มาตลอด
ใช่
ใช่แล้วก็คือ
แหละ
ใช่
พี่มองว่าฟ้าไม่ได้เดือดร้อนด้วย เวลาไปง้อเขาก็เพื่อนเขาก็ง้อกันเองฟ้าแค่รำคาญ
ใช่ค่ะ
เออแล้วสิ่งที่ฟ้าพูดมาเอาจริงเวลาฟ้าเล่าฟ้าก็จะบอกว่าแต่หนูรู้สึกว่าไม่ใช่แต่หนูรู้สึกว่าเขาอยากให้ชวนแต่หนูรู้สึกว่า มันก็ยังเป็นความรู้สึกของฝั่งฟ้าอยู่ดีอ่ะก็ฟ้าไม่ชอบก็ฟ้ารำคาญมันก็เลยรู้สึกในเชิงลบไปหมดอย่างเงี้ยถ้าหลับหูหลับตาได้แล้วก็ประคองความสัมพันธ์ไว้เพื่อเห็นแก่หน้าแฟนนะ
ใช่ ค่ะ
พี่ว่ามันก็ยังพอทำได้แหละก็มิวมิวกรุ๊ปไปปิดลำโพงไป
อ๋อ
เออ
มันมีข้างบนอ่ะปิดการแจ้งเตือนได้อะ
ใช่ มันจะเงียบเลย แล้วก็ถ้าเขาไม่ tag all อ่ะ ก็โอเค
คือหนูเป็นคนที่เคลียร์แชทตลอดอะค่ะพี่แล้วแบบไม่มีแชทไหนดองเลยมันก็เลยแบบว่าอ่านทุกแชท
ก็กดลบไงกดลบเลยเดี๋ยวที่ไม่ต้องเข้าไปอ่าน
ลบไปเลยใช่ไหมคะ โอเค
ใช่ mark as read อ่ะ
อืม
ใช่ไหม มันจะมี mark ว่าอ่านแล้วทั้งหมดเลยอ่ะ
โอเค
ก็ล้างไปล้างไป
มันมันไม่อ่านก็ได้ไง
ก็ไม่อ่านเลยไง
ค่ะ
ก็สมมุติว่ามันเด้งขึ้นมาปุ๊บแล้ว delete เลย
ก็ไม่ต้องกดเข้าไปก็ delete ก็ delete พี่เป็นคนเคลียร์เหมือน
อ๋อ
อ๋อ
กันก็ delete เลยฟ้าก็ไม่ต้องเข้า
เหรอ
ใช่ก็ delete เลย
ใช่สิ
แล้ว mark mark ว่าอ่านแล้วอ่ะ
เขาก็จะ
ก็ไม่ต้องอ่านสิ
ไม่ไม่ต้องกดเข้าไป
ไม่ไม่ไม่ต้องอ่านเหมือนกัน mark ก็ mark ว่าอ่านแล้วก็อยู่มุมมุมเหมือนกัน พอกดปุ๊บไอ้ที่
หรอ
notification ก็หายหมดเลยแต่แชทยังอยู่
หรอ หรอไม่
ไอ้เขียวๆที่มันขึ้นฟ้องว่ายังไม่อ่านอ่ะมันจะหาย
ไม่รู้ไม่เคยไม่เคยทำอ่ะ
เหรอ
ว้าว
โอ้ยหมูมึงไฮเทคกว่ากูทำเลย
อ้าวอะไรวะเนี่ย
เออนี่ก็ delete ก็
ทำเด้
เดี๋ยวลอกดิอ่ะเดี๋ยวลอก
delete เลย
เช็คเด้เช็คเด้
อ่ะไปไปใครต่อระหว่างนี้
ไม่เอาแล้วก็คือเอาอย่างเอาอย่างเผือกเลย
อ้าวเฮ้ยกดสามปุ่มข้างบนนี่
อ่า
อ่า
แล้วทุกอันบ้าต้อง
mark mark all as read
Mark all as read ก็คือว่าอ่านทั้งหมดถูกไหม Mark all as read อ่ะ
หายหมดเลยเขียวๆอ่ะ
เอาหรออ๋อหมายถึงว่า
ไม่แล้วคนอื่นด้วยป่ะหรือว่าเฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียว
กลุ่มอื่น
ไม่มา mark all ไง
mark all
ก็เจอมาทั้งหมดไงไม่ได้สิ
ไม่ได้สิ
เพราะเราอยากอ่านบางอันไงเผื่อ
อันนี้ไงก็กดค้างที่ที่แชท
อ๋อเลื่อนได้
แล้วก็ mark mark as read เอาเอาแชทไหนที่จะลบอ่ะ
แต่เราไม่ได้อยากอ่านอ่ะ
ไม่ได้อ่านแค่ลบ notification
อ๋อ
เราไม่ได้เข้าไปอ่าน
อ่ะโอเคมาต่อพี่เติ้ลนะคือจริงๆอ่ะเพราะตอนแรกกับพี่จะไปทางว่าก็ไม่เห็นน้องฟ้าต้องต้องรีบเลยเพราะมันก็อยู่ในนั้นเพราะมันมีเพื่อนคนอื่นให้เราอยากคุยไง
อ่า
แต่เนี้ยแต่พอฟ้าพูดว่าเออหนู introvert แล้วหนูก็ทนไม่ไหวแล้วถึงขั้นว่าฟ้าเคยขึ้นเหมือนแบบเพื่อประชดเขาแล้วอ่ะพี่ว่านะ
ค่ะ
ถึงแม้จะฝืนให้ฟ้าอยู่ไปเดี๋ยวสักวันพี่ว่ามีอาจจะมีหักกันกว่านี้ ก็เลยรู้สึกว่า ก็ก็ leave ไปก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าฟังดูตอนเนี้ยแฟนฟ้าไม่มีปัญหา ถ้าจะ leave เขาคงแบบสนิทกันมามากจนแบบเออไม่เป็นไรอ่ะเหมือนแบบเขาแยกแยะออกอ่ะซึ่ง แฟนฟ้าก็ก็โอเคเลยนะ แค่ว่าถ้าฟ้าตัดสินใจถ้าจะ leave แล้ว ก็ต้องเหมือนยอมหรือโอเคที่จะ handle กับไอ้หลังจากนี้ที่จะเกิดขึ้นเวลาเจอกันน่ะ แต่เอาจริง ๆ พี่ว่าก็ดูไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นหรอก เพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันชัดเจนว่าเออฟ้าไม่ได้อยากสนิทอะไรกับเขา พี่ว่าเขาก็คงไม่ไม่มาตามนะนะสำหรับพี่นะในความรู้สึก แรก ๆ ก็คงอาจจะแบบเอามึงเป็นอะไรอย่างงี้แต่ว่า แต่ถ้าเขารู้แล้วอะจากการแสดงออกของฟ้าซึ่งมันก็ชัดเจนเหลือเกินอะพี่ว่าสักพักมันก็จะผ่านไปอะแล้วเขาก็จะรู้ว่าโอเค
ค่ะ
คนนี้คือแฟนของเพื่อนสนิท แต่ว่าเออมันไม่ชอบอะไรกูเท่าไหร่ก็อย่าไปยุ่งกับมัน
ค่ะอย่างที่พี่เติ้ลพูดอะถูกเลยเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วอะหนูจะพิมพ์ไปทิ้งทวนแล้วจะกดออกจากกลุ่มแต่ว่ายั้งใจไว้ก่อน
ไม่ต้องทิ้งคิดแบบนี้ เพื่อนสนิทเขายังไม่อยากจะไปแก้ไขอะไรเขาเลย เราไม่ได้สนิทกับเขาเบอร์นั้น เราเป็นแบบ
ค่ะหนูกลัวว่าหนูระเบิดแล้วหนูจะไปด่าด่าเขาแล้วมันจะแรงขึ้น
เออ ไม่ควรไม่ต้องไม่ต้องไปยังไงแล้วเขาเพื่อนสนิทแฟนเรา ถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเขาแค่รำคาญอ่ะ ก็ leave ก็จบ แล้วถ้าสมมติว่าไม่อยากไปตอบปัญหาวุ่นวายก็บอกว่าเออเป็น introvert ไม่อยากอยู่กับกลุ่มคนเยอะๆอยากคุยก็
อืม
ส่วนตัวกัน
โอเค
อันนี้สำหรับพี่
ค่ะ
ค่ะพี่หอม
พี่หอม
ก็แนะนำเทคนิคในการ leave group
มาแล้วมาแล้ว
ก็คือว่า <laughs> ไม่มีอะไร ก็คือให้วันนี้ยังไม่ต้อง leave เพราะเป็นวันเกิดเขา เดี๋ยวเขาเมาแล้วเขาจะโทรมาเคลียร์มันจะเป็นเรื่องใหญ่ ให้มันสักพักหนึ่งหรือก็คือให้จังหวะแฟนอะเรา
อ๋อ
leave group ปุ๊บแฟนส่งรูปภาพเลยสิบรูปตุ้ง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 นี่รูปวันเกิดคนจะสนใจวันเกิดเรา
อ๋อไม่ทันดู
ไม่ทันดูเรื่อง leave group
ก่อน ระหว่างนั้นใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่
ไอ้นี่ฉลาดเว้ย
อืม
เออ
ลิฟต์บ่อยเหรอ
ไม่ค่อยเพิ่งรู้อะ
เออวิธีนี้ดีเออแต่ต้องมีทีมช่วย
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรับก่อนเออ
ใกล้แฟนนั่นแหละ
ก็แฟนไงรูปลงไปสิบรูปแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ย ไอ้ฟ้ามัน leave group เหรอเออโทรศัพท์มันเสีย
อ่า
แล้วเมื่อไหร่มันจะกลับแล้วเมื่อไหร่มันจะกลับมาเดี๋ยวกูอินไว้เอง
ไลน์มันเสีย มึงถ้ามาเขาพูดขนาดนั้นก็อินไว้ก็คือ
เอออินไว้ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ต้องรับไง ก็คือเวลาใครที่เอ่อไลน์หาฟ้าตอนนั้นน่ะ พวกแก๊งในเนี้ยเอ้ยโทรศัพท์เสียเหรอหรืออะไรอ่ะฟ้าไม่ต้องตอบสักสามวันโทรศัพท์เสียมันจะใช้ไม่ได้
<laughs>
ก็ไม่ต้องอ่าน
ค่ะ
แต่ว่าใน ไอ จี ใน Facebook คือมึงออนไลน์ตลอดเวลานะ
เอาไลน์กูเสีย
ออกแค่ไลน์
ไลน์เสียมันมีมันมีพอไลน์เสียมันจะเด้งออกทุกอันเลยมันจะ leave group ทุกอันเลยมีกรุ๊ปเขากี่กรุ๊ปล่ะ
น่าสนใจนะคะมีกลุ่มมีกลุ่มเดียวค่ะ
มีกลุ่มเดียว มีกลุ่มเดียวกลุ่มเดียว
เออเออนั่นแหละ
อืม
ก็ให้แฟนตอบไปว่าเออไลน์ไลน์เสียแต่ว่าทิ้งเวลาไว้ก่อนอย่าเพิ่งช่วงวันเกิด
ต้องเปลี่ยนชื่อไหม
โอเค
ไม่ต้องเปลี่ยนมีสิบคนมันโป๊ะ
ต้องเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนก็ได้สมมติเพื่อนชื่อบี
เกิน
คนที่เกลียดอีบีออกจากกลุ่ม
ก็รู้เลยทีเนี้ย
ทีนี้เรื่องใหญ่เลย
เออคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ